Apple Watch Series 7 อยู่ในมืออุ้มแล้ว แน่นอนเห็นแบบนี้นะคะ สีไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ Apple Watch นะคะ ตัวนี้เป็น Product Red แน่นอน เป็นรุ่นนะคะ 45 มิลค่ะ Red Aluminum Case นะ อ้าว ไม่รอช้าแกะกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดเลยนะ เวฟเวฟว้าว แดงแจ๋จริงๆนะคะ แดงทุกอนูเลย อ่ะ เดี๋ยวขอเอานี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ มันก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะคะ ก็คือตัวที่เป็นตัว Apple Watch เนาะ แล้วก็ตัวสายค่ะ โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยสวยสวยสวย อ่ะ แกะเลยนะ เดี๋ยวขอแกะที่ตัว เอาสายก่อนแล้วกันนะคะ ว่าสายเป็นยังไงบ้าง สายนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ยัง แบบนี้ค่ะ แบบนี้ ปึ๊บ เป็นสาย อันนี้เป็นไซส์ 5 นะคะ ก็วัดมาแล้วว่าน่าจะพอดีกับตัวข้อมืออุ้มนะคะ ได้เป็นอย่างดี อ่ะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู ปึ๊บ สวยจังเลยนะคะ สั้นไปไหมเนี่ย เฮ้ย สั้นไปไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะพอดีหรือเปล่า อันนี้สายก่อนนะ บอกก่อนว่าอุ้มไม่ได้ใช้ iPhone นะคะ ว่าจะเอามา sync กับตัว iPad Pro เนี่ยแหละ เอาไว้ใช้งาน ซึ่งไม่รู้สุดท้ายจะ work หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นตัว Apple Watch Series 7 ซึ่งเมื่อวานเนี่ยอุ้มแอบไปลองมาแล้ว ก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันคล้ายเดิมมากอะ แล้วก็มันก็น่าจะคล้ายเดิมจริงๆอะเนาะทุกคน ชอบความแดงเนี้ย แดงคือแบบแดงทุกอนูจริงๆนะคะ ตัวซองที่ใส่นะก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวอุ้มดึงออกมาให้ดู แวบ สีนะคะเป็นสีแดงผู้ดีมาก แดงเบอร์กันดี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะ ที่ตรงนี้นะก็จะมีเป็นเขียนว่า Product Red นะคะ เป็นคู่มือการใช้งานสั้นๆ แล้วก็จะมีนะคะเป็นตัวที่ชาร์จนะคะ แบบนี้ปกติอันนี้ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูที่ตัว Apple Watch Series 7 กันเลยดีกว่า set up เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอเล่าความง่าวของตัวเองนิดนึงค่ะ คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจนะ เอามาใช้เองเลย ตั้งใจว่าคราวนี้จะใช้ Apple Watch แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องการจะเอามาต่อกับ iPad Pro ลืมไปทุกคนว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ Apple Watch เนี่ยต้องจับคู่กับ iPhone เท่านั้น แล้วก็มี iPhone แค่เครื่องเดียวคือเครื่องพี่บีมนะคะ ทีนี้ถ้าคุณจะต่อ iPhone เนี่ย เราต้องการจะแยก Account นะ ต้องการจะแยก Apple ID คุณต้องซื้อตัวที่เป็น Apple Watch ที่เป็น Cellular นะคะ เพราะฉะนั้น fail ค่ะ ไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้นะ เพราะว่าข้อมูล Data พวก Health นะคะ มันก็จะไปรวมกัน ก็คือเครื่องนี้เนี่ยจะกลายเป็นของพี่บีมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มคงอาจจะต้องส่งคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสั่งตัว Cellular มาหรืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที มาดูแล้วกันค่ะว่าในความรู้สึกของอุ้มเนี่ยตัวจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น 45 มิลเนาะ หน้าจอใหญ่เต็มจอมากๆนะ จอสวยมากทุกคน และที่สำคัญนะคะ ตัวขอบเนี่ย โอ้โห ถ้าน่าจะบางที่สุดในบรรดานะคะสมาร์ทวอทช์ที่อุ้มมีอยู่นะตอนนี้เลยคือบางมากๆแบบนี้นะ จอสวยมากนะคะ เป็นจอ Retina ที่สู้แสงดีมากๆ แล้วก็ที่ขอบมันอยากให้ดูขอบๆนะคะ สุดขอบจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเวลาดูอ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่แตกต่างกับซีรีส์5ซีรีส์6แต่พอมาใช้งานจริงเฮ้ยต่าง อันนี้บอกเลยนะว่าต่างโดยเฉพาะการทำนะคะขอบแบบนี้ให้สีนะมันมีbackground แบบนี้นะคะ แล้วก็พอเป็นเรือนสีแดง ทุกอย่างสีแดงสวยมากๆเลยทุกคนอันนี้ เรื่องที่2นะคะที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยก็คือเจ้าตัวนี้นะคะแข็งแรงมากๆ มีการอัปเกรดนะคะในส่วนของหน้าจอขึ้นมา ทางหน้าจอเนี่ยจะทนเรื่องของการแตกการร้าวนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น มีการกันฝุ่นนะคะที่ IP6X นะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สามารถที่จะกันน้ำนะได้ที่ระดับ WR50 แปลว่าคุณนะใช้งานดำน้ำนะคะ หรือว่าจะวิ่งล้มวิ่งล้มอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยจอตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงมากจริงๆ และเท่าที่อุ้มดูนะคะ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ อุ้มเชื่อนะคะว่าเจ้าตัวนี้จะทำได้ดีแต่ว่ายังกังวลเรื่องของรอยอยู่นะคะ คิดว่ายังไงก็ต้องติดพวกฟิล์มหน้าจออยู่ดีนะ ถึงเขาจะเคลมมาแบบนี้นะคะ ด้านในยังคงเป็น พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ตัวนี้สามารถจะวัดนะทั้งอัตราการเต้นของหัวใจได้ วัดค่า ECG ได้นะคะ วัดเรื่องของ blood oxygen ได้นะ แล้วก็track นะคะ การออกกำลังกายต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อ่าน notification ได้สบายๆเลย นี่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานตัว Apple Watch นะคะ แล้วก็นี่เลยพอจอใหญ่ขึ้นนะ พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ มันก็จะขยายให้เต็มจอขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งว่าข้อดีของมันเนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าบางคนนะมันต้องมาเพ่งในการดูข้อมูลใช่ไหม แต่ว่าพอมาใช้จริงแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันใหญ่ขึ้นดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแบบนี้แหละ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะที่หลายคนน่าจะดีใจมากก็คือ การที่เขาเนี่ยใส่ fast charge มาให้นะใน Apple Watch สักทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถชาร์จตั้งแต่0ถึง 80%เนี่ยได้เวลาในเวลาประมาณ 45 นาทีนะ เดี๋ยวต้องลองว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้เนี่ยอุ้มลองใส่แล้วด้วยสายนี้นะคะ ค่อนข้างใส่สบายเลย แล้วก็เอาให้ตรงไซส์นะทุกคนให้วัดดีๆนะคะสำหรับสายแบบนี้ ใส่สบายแล้วก็ใส่ออกกำลังกายได้ ไม่เหม็นนะคะ ไม่น่าจะเหม็นนะกับสายแบบนี้เอาลองดูแล้วกันนะคะ เอาสั้นๆแบบนี้ละกันนุ่นกำลังงงๆอยู่นะคะ เดี๋ยวขอไปลองเล่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้จะมีโอกาสจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปส่งคืนเขาก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ